ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะครับอ่านะฮะก็วันนี้นะครับเราอยู่กันกับโปรเจกต์ใหม่ของ Channel เรานะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Heart's Medic นะครับผมอ่านะฮะ Heart's Medic เป็นเกมอะไรนะครับก็อ่ะพูดคร่าวๆก็เป็นเกมออกแนวละครเกมนะครับแล้วให้เราสวมบทเป็นแพทย์ด้วยนะนะครับผมน่าสนใจมากนะฮะเห็นเพิ่งเกมนี้เพิ่งวางจำหน่ายใน Steam ด้วยแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับก็เลยซื้อมาเล่นกันนะครับคือแบบเข้าเกมมาปุ๊บเริ่มในเรื่องเลยนะนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะโอเคมานะครับเริ่มเริ่มแรกมาเราก็อยู่ในรถนะเหมือนกับเรากำลังเป็นคุณหมอนะครับคุณหมอกำลังดูอาการคนไข้นะฮะโอเคอลิสันแดเนียลดูอาการไม่ดีเลยนะนั่นเป็นเพราะเขาเลือดออกเจนนี่เราต้องหนีบหลอดเลือดแดงโอ้เริ่มมานี่เราได้ทำการแพทย์เลยเหรอครับเนี่ยโอเคได้แล้วได้เวลาเร่งความเร็วเต็มสูบแล้วค่ะโจโจอ๋อโจเป็นคนขับรถนะฮะไปเลยโจบิดเต็มร้อยโอ้โหนะครับแค่หนีบหลอดเลือดแดงอย่างเดียวจะไม่ทำให้เลือดหยุดไหลหรอกฉันจะต้องเย็บปิดปากแผลเจนนี่เอาชุดอุปกรณ์ให้ฉันทีอ่านะครับนี่น่าจะเป็นอ่าผู้ช่วยหมอนะฮะเจนนี่แดเนียลเหลือเวลาอีกไม่มากฉันควรทำอย่างไรอ๋อนี่เอ้ยมีตัวเลือกให้เลือกเนี่ยนะฮะบอกให้โจขับรถเร็วกว่านี้ไอ้บ้าแค่นี้เขาก็รีบอยู่แล้วฝนตกดูโหฝนตกฟ้าผ่ารถได้ตกเหวตายบอกเจนนี่ให้รีบหน่อยด้วยเจนนี่ quiet เร็วๆเอ้ยไม่ใช่ quick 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 <laughs> เจนนี่เธอช่วยรีบเอาอุปกรณ์มาให้หน่อยได้ไหมเร็วๆเจนนี่โถ่เว้ยใจเย็นๆแล้วหยิบของจากชุดอุปกรณ์มาให้ฉันทีนะโอ้เจนนี่ลนฮะเธอทำได้นะรวบรวมสมาธิคิดในใจคิดในใจ <laughs> โอเคอ่ะโอเคเจนนี่เร็วเก็บสิเจนนี่วิ่งโอเคผ้าพันแผลผ้าพันแผลโอเคเฮ้ยอ่ะวัสลีนมาอ่าสกอตเทปโอ้โหอ่ะต่อไปก็นี่แน่นอนอ๋อยานะครับยายายาโอเคมายาแก้ปวดครับนะฮะตาพาราเซตามอลโอเคโอเคกรรไกรตกมานี่ครับโอ้โหเจนี่มึงทำตกยังไงวะเนี่ยทั่วรถเลย <laughs> นะฮะดีนะไม่ไปตกถึงอ่าสุโขทัยนะครับเนี่ยโอเคนะครับวัสดุเย็บแผลได้อยู่ตัวแล้วแต่เขายังคงคงเสียเลือดอยู่ตรงไหนสักแห่งอ๋อคุณต้องมีชีวิตรอดเพื่อฉันนะคะแดเนียลช่วยฉันแกะสายรัดนี่ทีโอเคมาเปิดตัวมาครับอืออยู่นี่เองเธอจับเขาไว้นะเดี๋ยวฉันจะเย็บแผลอือหืออ๋อโอเคโอเคหน้าที่ของเราคือการเย็บแผลนะฮะเรียบร้อยเขาอาการเขาคงที่แล้วแต่เราใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วเขาน่าจะโอเคนะโหทำหน้าอีดอกมากดูดิเจนนี่แบบทำหน้าแบบเขาน่าจะโอเคนะฉันก็หวังว่าอย่างนั้นนะฉันแค่ยังเสียเขาไปไม่ได้ตอนนี้ ไม่ เธอพูดถูก ฉันคิดว่าเขาน่าจะโออลิสัน เจนนี่ จะไปเห็นแน่นนะ นั่นไง กูบอกแล้ว อย่าขับเร็วโจ ไม่ฟังกันไง เคยฟังกันบ้างไหมเนี่ยโจ โหเริ่มมาก็ดราม่าเลยนะครับเนี่ย อืม สามเดือนเอ้ยสามเดือนก่อนหน้านั้น อ๋อ มีแบบ before before ก่อนเนื้อเรื่องด้วยนะครับ คือมีเนื้อเรื่องก่อนหน้านั้นด้วยนะฮะ เออเออโอเค เจ๋งแฮะ น่าแสดงว่าดูแล้วเนี่ย คือ อ่า จะว่าไงดีอ่ะ ไอผู้ผู้ชายคนตะเกียครับที่นอนป่วยอลิสันหรือเจมนะ นะครับ น่าจะเป็นแฟนของผู้หมอคนนี้นะฮะ นี่ไง Heart's Medic Time to Heal นะครับ นี่คือชื่อของเกมนี้นะฮะเขาเรียกว่าอะไรดี อ่า Hearts ต้องอ่านว่า Hearts เนาะนะครับ Heart's Medic นะครับ นี่คุณหมอ อ่า คุณหมอต้องต้องตั้งชื่อแบบเกาหลี หมอแสนสวยโอลวนหารัก ไปทางซ้ายนิด อืม ผมบอกเองว่าจะให้หยุดเมื่อไหร่ <laughs> นี่นี่แดเนียลครับอ๋อแดเนียลเนี่ยคุณหมอคนตะกี้ไอคนที่เจ็บตะกี้ป่ะน่าจะแดเนียลนะฮะอลิสันผมได้ยินว่าคุณกลับมาแล้ว กอดกันแป๊บนะฮะไม่เจอกันนาน คุณตื่นเต้นเหรอว่าในที่สุดก็จะได้กลับมาใช้ทุนที่แผนกเอกศัลยกรรมสักที ตื่นเต้นแล้วก็กลัวค่ะ ไร้สาระน่าเธอไม่มีอะไรที่ อ่ะเอ้ย ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกังวลครับผมโอเคโอเคโอเคแค่เอ่อรู้สึกว่าอยากจับกบนิดหน่อย <laughs> เอ่อผมแค่จะขอตัวไปงีบสักครู่ความจริงผมไม่อยากขัดกขคครับ <laughs> ผมขอโทษเอ่อผมขอโทษด้วยอลิสันแต่ถ้าผมไม่กลับไปทำงานต่อการซ่อมแซมอาคารครั้งนี้อาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของผม ไม่มีปัญหาค่ะยังไงฉันก็ต้องไปที่แผนกศัลยกรรมอยู่แล้ว อย่าลืมลากอีดอกนี่ไปเก็บด้วยนะคะ <laughs> ช่างหัวแม่งเถอะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะฮะ โอ้โหไอ้นี่ถ้าถ้ามองผมมองคิดลึกไปปะวะไอ้แผนกตรงเนี้ย <laughs> นะฮะโอ้โหเข้ามานี่คือได้ใส่เอ่อได้ทำการผ่าตัดคนเลยครับเนี่ย อืม สวัสดีค่ะดรควิน ฉันชื่อ ทำไมพวกเขาส่งแพทย์ใช้ทุนมาให้ผมสองคนนะ อย่างนี้ไม่ดีแน่ ผมฝึกอบรมแพทย์ใช้ทุนได้แค่ทีละคนนะ อันนี้น่าจะเป็นแพทย์ฝึกหัดนะถ้าเท่าที่ดูเดี๋ยวถ้าใช้ทุนนะนะครับผม พวกคุณคนใดคนหนึ่งต้องออกไป ซึ่งคงไม่ใช่ผมแน่นอนไอ้ซ่าสุภาพบุรุษที่เหี้ยเลย <laughs> ไม่ lady first เลยไหวเนี่ยนะฮะ โอ้แต่ฉันก็คิดว่า โอเคงั้นตกลงตามนี้ แต่แล้ว ตอนนี้ฉันจะทำอะไรล่ะคะ คุณลองไปคุยกับไมเคิลที่หอผู้ป่วยดูเขาต้องการแพทย์ใช้ทุนเพิ่มอยู่เสมอแหละ ไปไปไปเสียเวลา ไปดิไปเออไล่เรียกไม่ไปอีก งานทุกอย่างที่หอผู้ป่วยนี้ก็ดำเนินไปได้อย่างนี้นี่แหละนะ น่าตื่นเต้นดีใช่ไหมล่ะ ค่ะ ให้ผมเดานะ ควินส่งคุณมาใช่ไหม แต่ผมก็น่าจะรับแพทย์ใช้ทุนอีกคนได้อยู่หรอกนะแต่คุณมาสายนิดหน่อย ขอโทษจริงๆด้วยนะคะฉันคิดว่าฉันได้รับมอบหมายให้อยู่แผนกศัลยกรรม ผมก็อธิบายทุกอย่างได้แต่ทุกอย่างอีกรอบได้อยู่นะ เจดี้คุณมาที่นี่ตรงเวลาคุณจะว่าอะไรไหมถ้าเราจะทวนกันเล็กน้อย ไม่ค่ะฉันชอบฟังการสอน ไม่ต้องเราไม่ต้องด่าเสียงหรอก <laughs> ขอบคุณมากเจนนี่ แล้วคุณอยากรู้ว่างานต่างๆทำอย่างไรอ่ะต้องอยากรู้ดิเฮียเพิ่งมาทำงานเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะฉันต้องการคำแนะนำบ้างจริง เจนี่ทำไมคุณไม่ลองอธิบายให้อลิสันฟังดูล่ะเอ้า กวนตีและเจกวนตีและไอเนี่ย คือมันบอกว่ามันจะอธิบายให้เราเว้ยแต่มันก็โบยให้เจนี่เดี๋ยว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  เยี่ยมเลยค่ะ อันดับแรกผู้ป่วยจะมาถึงและนั่งรอที่บริเวณพื้นนั่งรอให้พยายามดึงดูดความสนใจของพวกเขาเนี่ยฮะอืม
Huh?
อ่ะต่อไปเธอจะต้องบอกผู้ป่วยว่าพวกเขาต้องไปที่ไหน
Oh.
อืมดีมากเจนี่ หลังจากนั้นเธอต้องให้การรักษากับพวกเขา นะครับให้ความให้การรักษาโอเค มา เป็นอะไรมาคะ ผมป่วยหมอ ป่วยอะไรล่ะคะป่วยเรือครับไอสัตว์นั่นมันคันไถคอลเลกชัน ผู้ป่วยบางรายต้องได้รับการรักษามากกว่าหนึ่งอย่าง แสดงว่านี่น่าจะป่วยดาบเพิ่มเติมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
Huh?
โอเคให้ไปนอนรอที่เตียงไปนะครับถ้าป่วยมากกว่าหนึ่งอย่างเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ป่วยเรือก็ต้องป่วยดาบนะฮะ
Oh.
การรักษาบางอย่างจำเป็นต้องมีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ซึ่งเธอต้องไปหยิบมาก่อนโอเคปลอดวัดไข้แป๊บ อ่ะ โอเคเอาไปเสียบตูดไอ้หมอนี่ครับนะฮะ อ่ะอมไว้นะคะ แล้วตรงนั้นเธอก็จะสามารถดำเนินการเช็คเอาท์ให้พวกเขาได้ อ่า อ๋อโอเคทำได้ดีมากเจนนี่ โอเค โอ้ไม่ดูเหมือนว่าโอลิเวอร์หนูแกสบี้ของรูสจะหนีออกมาอีกแล้วลองดูซิว่าพวกเราเราจะจับเขาได้ไหม อ่ะโอเคเหมือนมินิมินิเกมด้วยเหรออ๋อได้ตัวเขาแล้วอลิสัน นี่คุณตั้งใจอยู่หรือเปล่า แล้วก็อีกสองอย่างเนี่ย การรักษาบางอย่างจะต้องมีความซับซ้อนมากขึ้น และจำเป็นต้องมีการดำเนินการอย่างแม่นยำแต่ผมจะอธิบายเรื่องนี้ต่อไปเมื่อถึงเวลา และการช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างรวดเร็วด้วยการรักษาที่ถูกต้องนั้นจะเพิ่มจำนวนหัวใจของพวกเขาจำไว้ว่าถ้าคุณทิ้งพวกเขาไว้นานเกินไปผมจะต้องเข้ามาช่วยนั่นคือทั้งหมดที่คุณต้องรู้ ฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันก็เข้าใจมันค่ะ ไม่ชาตินี้ชาติหน้าแหละ ฉันไม่อยากให้คุณเสียเวลาไปมากกว่านี้โอเค งั้นเรามาเริ่มต้นกันเลย อ้าว ผลสุดท้ายทิ้งกูโซโล่เดียว <laughs> อ่านะครับ มานะเชิญค่ะเป็นไรมาคะ อ่าพอดีฉันต้องการหมอค่ะมีอะไรเหรอคะ พอดีว่าช่วงช่วงนี้ฉันฟังอ่าฟังเพลงหนักไปหน่อยค่ะ
Ah.
<laughs> เอ่อไอ้นี่ด็อกเตอร์ของวงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเอนิเมมมั้งกูจำไม่ได้แล้ว ก็อ๋อเด็กคนนี้ต้องการนอนที่เตียงนะฮะ โอเคเอาประหลอดไปวัดไข้ครับนะฮะอันนี้น่าจะเนียนโดดเรียนครับนะฮะโอเคไปรอที่เก้าอี้ก่อนเลยค่ะ โอเคไอ้หนูไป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 คุณหมอแป๊บนึงนะคะฉันไม่ใช่ The Flash ค่ะฉันไม่ใช่แบร์รี่อเรน <laughs> ที่จะต้องทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน โอเคการหยดให้สารอาหารทางหลอดเลือดของผู้ป่วยรายนี้นะฮะจัดไว้ ไม่ถูกต้องเลยครับผมโอ้โอเค ให้สารอาหารทางหลอดเลือดดูแล้วเกมเนี่ยจะให้ความรู้เรื่องทางการแพทย์ด้วยนะฮะหมุนไปในทางที่ผู้ป่วยจะยิ้มนะฮะอ่ายิ้มแล้ว โอเคเสียดายนะเขาไม่ได้อธิบายละเอียดนะฮะคนนี้ชื่อเดนนะฮะเดนบาตันนะครับผมแหม ตกใจหมดนะฮะนึกว่าเป็นเดนสังคมเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยเฮ้ยลืมไปเลยลืมส่งผู้ป่วย <laughs> นะครับลืมส่งผู้ป่วย อ่าเขาอยากอาบน้ำเหรอเอาไปสินะครับบ้านไม่มีให้อาบเลยจ้าผู้ป่วยบอกเดี๋ยวกูถีบเลย <laughs> อันนี้เป็นผู้ป่วยในปะนะครับเป็นตึกผู้ป่วยในนี่ใช่ปะน่าจะเป็นผู้ตึกผู้ป่วยในนะ โอเคไม่นั่งเก้าอี้รอค่ะอ่ะแป๊บนึงนะคะป้าแป๊บนึงค่ะหนูหนูมีเวลาแค่นี้แหละค่ะป้าแป๊บนึงนะคะป้า โอเคค่ะเร็วเร็วเร็วทีละคนนะคะโอเคโอเค <laughs> อ่ะไปได้แล้วค่ะเสียเวลา โอเคพยายามเช็คเอาท์ผู้ป่วยให้ได้ทีละหลายรายเพื่อรับโบนัสจำนวนมากอ๋อโอเค ให้ผู้ป่วยมารอกันเยอะๆนะครับผมนี่คือหน้าที่ของเราโอเคอ่ะเอาประหลอดวัดไข้ไปค่ะ โอเค
Hmm? Ah.
คุณป้ามานั่งนี่ค่ะป้าต้องการอะไรคะป้าต้องการหมอเลยคะได้ค่ะมีอะไรคะป้า อืมคือพอ พอดีว่าน่าดูแล้วจากสามีป้าน่าจะไม่ชอบทำส่งการบ้านเท่าไหร่นะฮะ <laughs> อ่าอ๋อถาดของคุณเต็มโอเค อ๋อคือ อ๋อคือถ้าไม่ต้องการเราคลิกออกนะฮะ กดอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ เอาออกไงเอ่ยก็กดแล้วนี่ไม่ออกเลย โอเค จบกะแล้วนะครับวันแรกเราได้ทำงาน เย่ รับหัวใจให้ได้จำนวนมากกว่าแถบหัวใจที่มีจะทำให้ผู้ป่วยหัวใจสีทองหัวใจของผู้ป่วยที่มีสีทองจะไม่ลดลงอีกต่อไป อือฮึ เฮ้ยแล้วก็ได้จบสักทีวันนี้วันอะไรกันเนี่ยอลิสันผ้าพวกนี้เป็นผ้าปูเตียงสกปรกจากหอผู้ป่วยทุกหอคุณพอจะซักผ้าพวกนี้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโทรถามหน่อยนี่อลิสันหรือว่าคนใช้โรงพยาบาลนะคือโรงพยาบาลมึงมีคนแค่นี้เหรอแม่บงแม่บ้านมึงไม่มีเหรออลิสันได้แต่คิดในใจแน่นอนค่ะ <laughs> of course of course เนี่ยอลิสันเซ็งทำหน้าเซ็ง ไม่ครับผมฝึกอบรมแพทย์ใช้ทุนได้แค่ทีละคน โอ้ฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะคะคุณแค่รับแพทย์ศัลยกรรมใช้ทุนคนหนึ่งที่มีอลิสันทำไมคุณไม่ซักผ้าปูเตียงทุกผืนในโรงพยาบาลล่ะ แน่นอนค่ะดูน่าสนุกนะคะ ฉันนี่มันขี้แพ้จริงๆ <laughs> เห็นนะผมยังรู้สึกเหมือนกันเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยวกูว่ามีอะไรไม่ถูกต้อง ฮึมคอนเนอร์คอนเอ่อคอนเนอร์เคนเวย์เดี๋ยวเดี๋ยวคนละคอนเนอร์แล้ว คอนเนอร์อลิสันไงเออผมแค่เออพอดีเจนนี่เขาหายใจไม่ออกผมเลยว่าผายปอดเฉยๆพาเจนนี่มาดูว่าเออแกจะหาเออน้ำยาฆ่าเชื้อได้ที่ไหนเออใช่ใช่ใช่กูว่ามันน่าจะปล่อยเชื้ออย่างอื่นแล้วล่ะไม่น่าจะได้ฆ่าเชื้อน่าจะปล่อยเชื้อแทน <laughs> ใช่เจนนี่ตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะ bye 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 เจนนี่บอกอ้าวไอ้ห่าทิ้งกูเฉย <laughs> มองหน้ากันไม่ติดแน่ๆโอ้โอลิสันยินดีต้อนรับกลับมานะ <laughs> เออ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 น่าสนุกดีนะครับเกมนี้นะครับน่าสนุกน่าสนุกมากนะครับผม อ่านะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นกันต่อดีกว่านะครับผมคลิปหน้านะฮะภารกิจของเราหอผู้ป่วยทำให้เอิร์ลล่าเริงขึ้น นะครับแล้วอ่านะครับเขาดูกระวนกระวายใจเล็กน้อยอ่านะครับผมมีกี่ภารกิจเนี่ย อู้ภารกิจมีเยอะนะนะครับผมมีเยอะมากเลยกี่อุ้ย หกสิบภารกิจเลยเหรอถามจริง มีหกสิบภารกิจเลยเหรอ อ่ะ โอ้โหถามจริง มันเป็นเหมือนเกมที่เล่นเป็น mission เรื่อยๆมั้ยดูแล้วนะครับผม เนี่ยถ้าผ่านหนึ่งบทหนึ่งก็จะมีเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้นะเท่าที่ดูเนาะ นะครับผมโอเคนี่ถือว่าเป็น prologue ละกันนะครับถือว่าเป็นอ่าเขาเรียกเกริ่นนำเนาะคลิปเกริ่นนำนะครับผมก็ กดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเออเกมนี้น่าสนใจนะครับเออน่าทำเรื่อยๆนะนะครับคือเออก็สนุกดีนะถ้าที่ลองเล่นมาเออมันก็ใช้ได้นะครับผมอ่ะโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลเพื่อติดตามรับชมตอนต่อไปด้วยครับพยายามจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ นะครับเราจะมาดูกันว่าอลิสันนะครับเขาจะ จากเป็นจากแพทย์เขาเรียกอะไรแพทย์ใช้ทุนตอกต่อยนะเขาจะเป็นแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรโอเคไว้เจอกันครับ